ฝนตกฟ้าฮ้องทั้งลมแล้วก็ฝนตกแฮงเอาพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมีคนออกมาตึกสะดุ้ง สบายดีท่านผู้ชมก็พบกับช่อง Thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำบ่ตอนนี้ทิพย์ก็มาอยู่หมองเก่า แคมป์คลองหมองเก่าเนาะก็คือบอนที่ตึกสะดุ้งในมื้อนั้นแต่ว่ามื้อนี้หันมาใหม่เนาะแต่ว่ามันบ่มีปลา <laughs> มันบ่มีปลาให้เบิ่งเลย อันคือกับมื้อนั้นเนาะเพราะว่ามันน้ำห้วยเพราะเมื่อคืนนี่ค่ะฝนตกมืดคืนตั้งแต่หัวแลงประมาณ เจ็ดแปดโมงจนจนฮอดมื้อเช้าเนาะตอนตอนช่วงหัวแลงนี่จะตกแห้งแล้วก็ตกแห้งประมาณฮอดเกือบเที่ยงคืนเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่หันก็ตกอยู่ตกหน่อยหนึ่งแล้วก็เฮ็ดให้แบบน้ำห้วยเนาะก็เลยแบบมันบ่มีปลาหั้นนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งบรรยากาศการตึกสะดุ้งเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ตึกสะดุ้งหลายคนอยู่พี่น้อง
คลิปนี้เป็นคลิปที่ทิพย์ถ่ายตั้งแต่สี่มื้อก่อนตอนที่ไปทำธุระแล้วก็เลยบังเอิญผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะเก็บภาพการตึกสะดุ้งมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่เคยไลฟ์สดไปก่อน ซึ่งมื้อที่ก่อนที่จะฮอดมื้อตึกสะดุ้งก็คือเป็นมื้อที่ฝนตกลมแรงทั้งฟ้าร้อง ซึ่งตกตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนฮอดสิแจ้งจึงได้เซาเนาะแต่ว่าพอเอ่อยามเช้ามาประชาชนหรือว่าผู้คนที่อยู่บ้านใกล้เคียงเพิ่นก็เลยออกมาตึกสะดุ้งแต่ว่าน้ำอยากห้วยน้ำอยากห้วยก็คือน้ำน้อยลงแล้ว
มวนเอ้ยโอ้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 นอโอ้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 นอมวนเดพังเสียงกบร้องอบอบกล่อมรำเนาผักมิกผักกระเดาผักกระโดนแล้วผักอินธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาพ้นตกมามีของกินหน้าแรงแห่งกินกินอินเลือนน้องก้องเลือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินกา
จะพาทุกคนไปจอบไปจอบของแต่ละกะตาเนาะ <laughs> เพิ่นว่าตอนนี้น้ำห้วยแล้วมันบ่อยากถือกว่าซั่นนี่อ่ะกะตาที่หนึ่งลุ่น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  <laughs> แต่ว่าน้ำห้วยแล้วมันบ่ถือก
<laughs> เออ
ปกติมาตลอดฝนตก
มาคุมื้อฝนตกคัก
มาทุกมื้ออ๋อ
ไอ้ฝนบ่ตกก็มันมี
แต่ว่าเมื่อคืนนี่หันฝนตกแบบว่าฝนตกอ่ะนะแห้ง
ฝนตกแต่หัวแล้งโพดมันน้ำมันแห้งก่อน
อ่าฝนตกหัวแรงโอ้ยตกมื้อคืนตัวเมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืนกับมื้อเช้ามันตกน้อยเดียวนี่
อ๋อตอนเช้ามันตกหน่อยเนาะแต่ว่ากลางคืน
มันก็บกไวเด้แหน่
กลางคืนมันตกอันนั้น
อืม
ไปตามหมวนเนาะ <laughs> ตึกหลายคน
หลายคนก็มันบ่ได้อยู่
เดี๋ยวค่ะ พาไปจอบอานาหมองที่ซองเนาะทุกคน
กระตาที่สอง <laughs> ยังบ่ได้พ่อจำจำนี่นะมาแต่เสาคือกันน่ะ
แล้วมา
มาหอมกันเหรอ
มานำลังไม่ไง
เออมานำลัง <laughs> มานำลังบ่ได้เนาะน้ำห้วยแล้วฝนตกตั้งแต่กลาง
มาถือ
เนี่ย
คืนบึงของเนี่ย
อืม กระเพาะก็ขึ้นเลยเด้อบาน
ฮะ
ว่ากระเพาะก็ขึ้นเอือ
มันขึ้นแต่เมื่อคืนนี่เนาะป่าเนาะ
เออ
เอาบ่ได้
<laughs>
ได้ไปละโต๊ะสองโต๊ะ
<laughs> ได้บอลละอัน
เออ
แดดออกกระหน่ำมืดเด้
อืม
เบิ่งคนนี้โอ้ได้อยู่เนาะตัวนี้เนาะ
เออ
นี่น้ำห่วยเลยท่านผู้ชมเอ้ยมันก็เลย
เออ
ก็เลยบ่มี
เออ
ผู้สาวอยากได้เขากล่องเมื่อแล้วคุณ <laughs> คนไม่อยากเขากล่อง
เออนะ แต่เก่าหัน
ฮะ
กูปี้หันตรงสีบานละถวยป้ายถวยป้ายปีนี้แต่คาน้ำท่วมไปอยากมีผู้มีบาท
เอาเยาว่าน้ำท่วมแห้งร้ายอยู่แม่นบ่
เออพี่กายนี่ท่วมจนฮอดบาทตีนบาทมันคอยตึกจะดุนานแล้ว
อ๋อ หอดใช้ตีนบาทเลยวะ
มันเตาดิจีเด้เตาดิจีอยู่ก็ได้บาทเออนะฮะเลย
อันนา ไก่วัดเห็นบ่
เออ เดี๋ยวมาคอยตึกจะดุงแถวนั้น
โอ้ เออปีนี้โอ้ยเจ้าน้อยมันกระห่วงเลยเดือนหน้านี่กะ
เออ
เบิ่งเดือนหน้า
ท่วมมาเดินนานเลยนะ
จักบ่ฮู้แต่ว่าแต่ละปีน้ำมาขึ้นเด้คันบ่เขาบ่ปล่อยเขื่อนน้ำก็ขึ้นอยู่
แม่ แม่ ก็ปล่อยแค่ได้พอได้เกี่ยวได้เขาน่ะทางซ้าย
เออคันปล่อยก็บ่ได้เกี่ยวอีกปีนี้
เออบ่ไม่เขาไปกระบาดหมดเลยได้ทุกที่ใต้โลดน้ำเขาใต้
เออ หน้าถงบ่หรือหน้าบาท
หน้าโถง
หน้าถงเออ
แต่นาบ้านก็ยังใต้นะนางนาเพราะบ้านลำอยู่นี่ก็ยังใต้
เออ
ไปเชิญนาโถงกูมัน
เบิ่งรุ่นรุ่น
เด้ กุ้งนะซื้อแล้ว
ได้อยู่หน่อยหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ตายตายตายสิลมใช่
ถ่ายเอาอ่ะถ่ายเอาถ่ายเอาถ่ายเอา
เออ
เอาลงเพชรลงไล่เด้อ
ลง YouTube
เออ
มันหาบ่อยากถือมันได้เนาะ
แต่เก่าไปจากป่าขอไปจากป่าช่างลายม้วน
โอ้ เออ
ปีนี้มันจะมันเป็นยังน้ำก็บ่มีแน่นะ
ปีนี้บ่มี
หากฝนตกก็ได้
อืม ลูกสาวบ่นี่นะ
อืม
โสดบ่ลูกสาว <laughs> ปีหน้าพี่ดุ้งถือว่าอย่าเห็นหน้า <laughs> เพื่อครูบาสนใจเด้
อย่านะ
สาวขี้อาย
เอ้ยบ่โสดละลูกสอง
สุกลอง <laughs> โอ้นี่ว่าเออลูกสองคน
อย่าได้ลูกอะไรชอบคน
เออ
อันนั้นก็ล้านเชือแดงตัวตัวใหญ่ไป
เออสองคนเสื้อผ้ากับเสื้อแดง
ก็ต้องคน
คนนี้มีแฟนแล้วมีซองลูกแล้ว
เดี๋ยวหยอกกันจับกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาวเสือสีบัวท่านเพิ่นสิบ่ปบก่อนได้ ผู้เสือสีบัวก็สิปบแล้วเพราะว่าอันหมู่เพิ่นปบเลยเนาะ นี่ บรรยากาศกำลังดีพี่น้องตอนเช้าพอดีทิพย์อันน่ะตื่นนอนมาแล้วก็เอ่อกำลังว่าสิออกไปจอบน้ำอยู่นาพอดีผ่านมาทางวัดนี่ <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มาตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ผ่านมาทางวัดแล้วก็เลยมาทางเส้นลุม ทางเข้าเมืองจะมีสองทางเนาะเส้นลุมกับเส้นบ้านทิพย์ได้บ่ผู้สาว ผู้สาว ได้บ่บ่ได้ เออฮากามาน่ะฮากามามันไม่อย่างมีป่าเนาะหือเป็นตาลินขนาดนั้นนี่อันนี้ผู้สาวผู้สาวบ้านทิพย์จะเป็นคนขี้อายเด้อพี่น้องจักปีเลยนี่สิบหกเออยังบ่พ้นวุฒิภาวะ <laughs> ยังหย่อยอยู่โสดอะโสดนะพี่น้องเพื่อผู้บ่าวฝั่งไทยสนใจ <laughs> เอเอาเอาเกิน เอาเกินเนาะพี่น้องเอ้ยตาหมวนเนาะ
ใหญ่มากเลย
อ่าหน้าอยู่หัวขั้วนี่อืมมาตลอดเนาะ
ดู
บอลองยกดูได้สิถ่ายรุ่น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 ใช่
วาย
บ่มี <laughs> มีตาเดียวมันคือบ่มีป่าเนาะ
ทิพเห็นเพิ่นตึกสะดุ้งก็คือว่าเป็นตาม่วนเนาะ แล้วทิพก็เลยว่าอยากลองตึกเบิ่งตั้งแต่เกิดมานี่ทิพก็บ่เคยมีสะดุ้งในบ้านแล้วก็ไปตึกเองเนาะจักเทื่อ เราก็สิได้ลองจับสะดุ้งหรือว่าลองตึกเบิ่งในคลิปก่อนแล้วก็มาคลิปนี้นี่เองท่านผู้ชม ส่วนหลายทิพจะถนัดแบบใส่เบ็ดหลายกว่า เพราะว่าสมัยยังน้อยนี่ก็จะไปตึกเบ็ดตลอดเลย ส่วนอ่าหลังจากที่เข้าในเมืองมาก็บ่บ่ได้จับเบ็ดอีกเลย บ้านที่บ่มีสะดุ้งหรือว่าบ้านที่บ่มักตึกสะดุ้งแต่ก็บ่ได้หมายความว่าบ้านอื่นสิบ่มีสะดุ้งเนาะส่วนหลายผู้เฒ่าผู้แก่อยู่แถวบ้านเพิ่นก็จะมักตึกสะดุ้งเป็นส่วนหลายและถ้าเวลาที่มีน้ำท่วมหรือว่าน้ำขึ้นหลายๆนี่เพิ่นก็สิชวนกันมาตึกเป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกเทื่อหลังฝนตก
อันนี้ก็คือทุ่งนาบ้านทิพย์เนาะท่านผู้ชมที่อ่าส่วนหลายคนก็จะหว่านข้าวเนาะ กำลังเขียวกำลังงามหักหักบ่งามปานใดบ่บ่ส่ำนาทิพย์เพราะว่า อ่ามันน้ำบ่ค่อยมีเนาะ นี่แถวนี้ก็จะหว่านเป็นส่วนหลาย มีแต่นาหว่าน <laughs> นาหว่านทั้งหมดเลย จำหมกปลาแดกของแซ่บของกินบ้านนา นี่มื้อหน้าสิพาพี่น้องมานั่งกินข้าวอยู่เถียงนาตัวนี้ บรรยากาศกำลังดีเลยพี่น้อง วันฝนตกวันฝนตกกะบรรยากาศกะ สิประมาณนี้
ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือบรรยากาศหลังฝนตกเนาะตึกสะดุ้งสามัคคีซึ่งทิพย์ก็เคยไลฟ์สดไปเทื่อหนึ่งแล้วแล้วก็มีหลายคนคอมเมนต์ว่ายุกโย่เนาะในภาษาไทยคำว่าตึกสะดุ้งก็คือยุกโย่ในภาษาไทยซึ่งทิพย์หากะฮู้เนาะซึ่งอันนี้ก็คือการเอิ้นในแต่ละพื้นที่บ่คือกันแต่ว่าคำว่าโย่ในภาษาลาวก็คือยุกยุกขึ้นหรือว่าย่อขึ้นเนาะอันอยู่ลาวจะใส่แบบนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็ขอบคุณทุกการช่วยเหลือมาโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ทิพย์เนาะซึ่งก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย